สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมยุทธพงษ์ผางโยธานะครับซื้อเล่นเป๊ปซี่เมื่อนี้มาพบพ่อครับ คุณ
ประจักษ์
ประจักษ์โอ้สวัสดีครับ
จ้า
คุณประจักษ์สวัสดีครับ
จ้า
นามสกุลยังครับ
ต้นใหญ่
ต้นใหญ่
จ้า
ได้ยินอยู่อันเมื่อนี่ผมมาบ้านอย่างอันนี้
บ้านนาหลวง
หมู่หยัง
หมู่12
ตำบล
ท่าค้ออำเภอเมือง จังหวัดนครพนม
คุณประจักษ์มีปัญหาสุขภาพเรื่องอย่างครับ
กรดไหลย้อนจ้ะ
โอ้เป็นกรดไหลย้อน
จ้ะ
ได้เข้ามาใช้สินค้าของบริษัทพัดกู ใช้สินค้าตัวใดครับ
โตลูซี่จ้ะ
โอ้ซื้อเพิ่นซื้อลูซี่เนาะยกขึ้นนิ้วยกนี่ครับโอเคโอเค
จ้ะ ลูซี่จ้ะ
เอาถือไว้เอาตำลงจะน้อยครับลูซี่เนาะ
จ้ะ
เป็นอะไรครับกินมดจะกล่องแล้ว
โอ้ยเมื่อหลายแล้วจ้ะ
กรดไหลย้อนนี่
จ้ะ
แสดงมดเป็น10 ขวดแมันบ่
โอ้ยกลัว10 ขวดอีก
โอ้มี
กินมาตลอดกินหลายปีแล้วจ้ะ
โอ้เจ้านี่
กินมาตั้งแต่เริ่มแรกพุ่นละ
กรดไหลย้อนเป็นอาการอะไรครับเล่าให้ผมฟัง
มันเจ็บมันแน่นมาสันหลังนี่ มันที่แย่ลงมานี่
เออ เออ
แย่มาหลังนอนบ่หลับกลางคืน
เออ เออ
มันนอนบ่ได้เลยแหละ
เออ
ต้องได้ลุกขึ้นมานั่งอยู่
โอ
จ้ะ
้
กลัวมันสิลงนี่มันบ่ลงเลยล่ะ ก็เลยมาหาบัดนี้ตอนแรกหันบ่ได้กิน
เออ เออ
ยังบ่ได้กิน
เออ
ก็เลยมาหาหมู่ว่าลองกินลูซี่เบิ่ง
โอ
เพราะว่ามันเป็นแฮงตอนแรกว่าสิไปหาหมอ
้ เออเออ
หมู่ก็เลยบอกว่าบ่ต้องอันสุภาพไปหาหมอมากินตัวนี้ลองเบิ่ง
เออเออ
หมู่แนะนำก็เลยมากินตัวนี้ลองเบิ่ง
เออ
กินแล้วก็คือไข้แน่
ครับ
ก็เลย บ่ขึ้น
โอ้
มันก็ค่อย
โอ้โยบลง
จ้ะ
โอ
มันก็ค่อย
้
ค่อยไข้มาไข้มาแล้วบ่ขึ้นจักเทื่อเดี๋ยวนี้พาแต่กินนี่บ่ทัน้ขึ้นจักเทื่อ
เออ โอ มันดีปะนั่นที่ว่า
จ้ะ จ้ะ
ลูซี่นี่เนาะ
แต่ก่อนหันก็บ่ลอง
เออ
หมู่ก็แนะนำให้ลองอยู่แต่บ่ลอง
จัง
ยังบ่แน่ใจ
มีแต่ไปกินยาหมอ
<laughs> มีแต่กินยาหมอ
เออ บ้านนี้เราทั้งยาหมอทั้งลูซี่เราลืมมันยาหมอบ้านนี้
บ่แน่ใจ ยาหมอบ่เคยกินเดี๋ยวนี้กลับมากิ้นตัวนี้จ้ะลูซี่
โอ เออ กิน ขวดนี่มดจักมือเอาจักมือจักมืด
ขว ดนี้บ่
จักมือจักมืด
ประมา
ฮอดบ่10 มือ
ณนี้ล่ะเพราะว่ากินเช้ากินตอนเป็นที่แรกนี่สิกินเช้ากินแลงกินเช้ากินแลงจ้ะ
ว่าง10 มือเนาะ โอ้
จ้ะ ตอนเดียวนี้ก็ค่อยบ่ได้กินเช้ากินแลง
เออ ครับครับครับ
เพราะว่าตอนเช้าอันตอนกลางคืน สิกินลูซี่จ้ะ
เออเออเออ
ตื่นเช้ามาจะสิมากินผัดกูจ้ะ
โอ้ แสดงว่าคู่มือนี่เปิดใจกินหลายอย่างชิมน้ำเขา
จ้ะ จ้ะกินทุกอย่างจ้ะ
กินทุกอย่างแล้วคู่มือนี่แต่ประทับใจหลายคือประทับใจลูซี่
จ้ะ กินทุกอย่างจ้ะ ลูซี่จ้ะ
ก่อนหมู่เลย
จ้ะ
มิหน้าพี่ประจักษ์เพิ่นงามนะครับ หน้าตาเพิ่นสดใสเกลี้ยงก็ ผมขอโทษหลายๆอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
62จ้ะ
โอ้ยตัวอายุ62ปียังแจ่มเลยไม่ สมโซลออันสลาเพิ่นเนาะ เพิ่นงาม นะครับ แสดงว่าสั่งผลิตภัณฑ์ลูซี่นี่หลายแล้ว
สั่ง
หลายสูตรแล้วเนาะ
หลายจ้ะ
กินผู้เดียวเนาะ
จ้ากินมาตลอด
อันคุณสามีอยู่บ้านได้กินน้ำอยู่บ่ครับ
บ่มีสามีเป็นโสดจ้ะ
ป้าโตมีหน้าเพิ่นงาม โอ้ยแม่นบ่มีสามี
เป็นโสดอย่าปากอย่าปาก
ผู้ใดติดต่อได้อ่ะอันโทรมาเด้อครับเด้อเพิ่นฝากเบอร์โทรไปอยู่บ่ครับ
บ่เบอร์โทรบ่มี
ฝากเบอร์โทรไว้ก็ได้เด้
เบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรบ่มี
อ เพราะคลิปนี้นี่ผู้บ่าวเบิ่งหลายเด้อ
จ้ะ
หลังจากเพิ่นทานลูซี่แล้วเพิ่นประกาศหาคู่มะ
โอ้ยอันสว
เอาซ้ำนี้ด้วยครับคลิปหน้าเจอกันครับสวัสดีคร
จ้า จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ั บ